สวัสดีครับ เรื่อง 12 ราศีเนี่ยเราคุ้นๆกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่เคยสงสัยไหมครับว่าไอ้ที่เราบอกว่าคนเกิดช่วงวันนี้เป็นราศีนั้นราศีนี้ มันมาจากไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกขึ้นนะครับ จากข้อมูลในเอกสารประวัติและที่มา 12 ราศีที่เรามีอยู่นี่แหละครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าแนวคิดเรื่องจักรราศีเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมีนะ แต่มันหยั่งรากลึกไปถึงอารยธรรมโบราณเลย ทั้งเมโสโปเตเมีย กรีก อียิปต์ ซึ่งพื้นฐานจริง ๆ มันมาจากการสังเกตดาว สังเกตเส้นทางที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ผ่านกลุ่มดาวต่างๆ นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า สุริยวิถี หรือ ecliptic นั่นเอง
อ๋อ สุริยะวิถี งั้นถ้าจะเริ่มแกะรอยกันจริงๆ ต้องย้อนไปถึงชาวบาบิโลเนียเลยไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ต้องให้เครดิตชาวบาบิโลเนียเลย เขาเป็นกลุ่มแรกๆที่แบบแบ่งเส้นทางโคจรของดวงอาทิตย์เป็น 12 ส่วนเท่าๆกัน ตามกลุ่มดาวที่เห็นนะคะ แต่จุดประสงค์หลักๆ ยุคนั้นคือเพื่อใช้ทางโหราศาสตร์นะ ไม่ใช่ดาราศาสตร์แบบที่เราเข้าใจกันตอนนี้
อ๋อ คือเน้นทำนายไม่ได้เน้นศึกษาดาวแบบวิทยาศาสตร์
ประมาณนั้นค่ะ แล้วองค์ความรู้นี้ก็ถูกส่งต่อไปให้ชาวกรีก ซึ่งชาวกรีกนี่แหละค่ะที่มาพัฒนาต่อ แล้วก็ตั้งชื่อราศีส่วนใหญ่ที่เราใช้กันทุกวันนี้เลย เมษพฤษภเมถุนอะไรพวกเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะอิงมาจากเทพนิยายของกรีกเขานั่นแหละ
อิงเทพนิยายกรีก
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือชาวกรีกเขากำหนดให้จุดเริ่มต้นของจักรราศีเนี่ยคือราศีเมษให้มันตรงกับวันวสันตวิสุวัตพอดี
วัดสันตวิสุวัตวันที่กลางวันกลางคืนยาวเท่ากัน
ใช่ค่ะ ประมาณวันที่ 21 มีนาคม ซึ่งก็คือจุดเริ่มต้นของราศีเมษตามระบบของเขา
พอชาวกรีกพัฒนาต่อก็เลยกลายเป็น 12 ราศีที่เราคุ้นเคยกัน ไล่ไปตั้งแต่เมษคือแกะ แล้วก็พฤษภวัว เมถุนคนคู่ กรกฎปู สิงห์สิงโต กันหญิงสาว ตุลคันช่าง พิจิก แมงป่อง ธนู คนยิงธนู มังกร แพะทะเล กุมคนแบกหม้อน้ำ แล้วก็มีนปลาคู่ครบ 12 พอดี
ใช่ค่ะ ครบ 12 ช่วงตามรอบปี ซึ่งระบบนี้คือแบบ tropical zodiac ที่เราใช้ดูดวงกันส่วนใหญ่นี่แหละ มันจะอิงตามฤดูกาลแล้วก็ตำแหน่งดวงอาทิตย์เทียบกับโลกเป็นหลักมากกว่าตำแหน่งดาวจริง ๆ
เอ้า อิงตามฤดูกาลไม่ได้อิงตามดาวเป๊ะๆหรอครับ
คือ point สำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ระบบ tropical เนี่ยมันตั้งต้นไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนใช่ไหมคะ ตอนนั้นน่ะจุดวสันตวิสุวัตมันอาจจะตรงกับกลุ่มดาวเมษจริง ๆ แต่ณปัจจุบันนี้มันไม่ได้ตรงกับตำแหน่งกลุ่มดาวจริง ๆ บนท้องฟ้าแล้วค่ะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะมันมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการส่ายของแกนโลกหรือ precession of the equinoxes นะคะ
อืม
นึกภาพแกนโลกเรามันไม่ได้ตั้งตรงเป๊ะๆแต่มันเอียงแล้วก็ค่อยๆ ส่ายช้าๆ เหมือนลูกข่างที่กำลังจะล้ม การส่ายนี่แหละค่ะที่ทำให้จุดเริ่มต้นหรือจุดวสันตวิสุวัตเนี่ยมันค่อยๆ เคลื่อนที่ไปเมื่อเทียบกับกลุ่มดาวจริง ๆ บนฟ้า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าจุดสตาร์ทมันเลื่อนไปเรื่อยๆ งั้นถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ ก็คือวันที่ 21 มีนาคมที่โหราศาสตร์ตะวันตกบอกว่า เป็นวันแรกของราศีเมษเนี่ย ถ้าเรามองดาวจริง ๆ บนฟ้าดวงอาทิตย์อาจจะยังไม่ได้อยู่ในเขตกลุ่มดาวเมษแล้ว
ไพซิสอยู่เลยด้วยซ้ำ
โห เคลื่อนไปราศีหนึ่งเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่คือความแตกต่างสำคัญเลย ระหว่างโหราศาสตร์ตะวันตก ที่ใช้ระบบ tropical ซึ่งยึดฤดูกาลเป็นหลัก กับโหราศาสตร์อีกสาย เช่น โหราศาสตร์อินเดีย หรือมุมมองทางดาราศาสตร์จริง ๆ ที่เขาใช้ระบบไซดีเรียล ซึ่งระบบไซดีเรียลเนี่ยเขาจะอิงตามตำแหน่งดาวฤกษ์จริง ๆ บนท้องฟ้าเป็นหลักเลย
แล้วสองระบบนี้มันต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างกันพอสมควรค่ะ ปัจจุบันค่าความต่างของตำแหน่ง หรือค่าองศาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 23-24 องศาได้ ซึ่งค่าความต่างนี้เขามีชื่อเรียกเฉพาะเลยนะคะ ว่าอายานัมสะ หรืออายานัมซาโหรสายไซดีเรียลเขาจะใช้ค่านี้ในการปรับแก้ เพื่อให้ตำแหน่งราศีมันสอดคล้องกับตำแหน่งดาวจริงในปัจจุบันมากที่สุด
อ๋อ แสดงว่าแผนที่ดาวที่โหราศาสตร์ตะวันตกใช้ มันเหมือนแผนที่เก่าที่ตำแหน่งปัจจุบันมันคลาดเคลื่อนไปแล้ว แต่เขาก็ยังยึดตามแผนที่เดิมอยู่
ก็อาจจะเปรียบเทียบแบบนั้นได้ค่ะ คือเขายึดจุดเริ่มต้นที่วสันตวิสุวัตเป็นหมุดหมายสำคัญ แล้วแบ่ง 12 ส่วนเท่าๆกันไปตามฤดูกาล แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างนะคะ คือในทางดาราศาสตร์จริงๆ เนี่ย เส้นสุริยวิถีที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ผ่าน มันไม่ได้ผ่านแค่ 12 กลุ่มดาวที่เราพูดถึงกันนะ
อ้าว มีมากกว่านั้นเหรอครับ
มีค่ะ มันพาดผ่านกลุ่มดาวอีกกลุ่มหนึ่งด้วย คือกลุ่มดาวคนแบกงู หรือโอฟิคิวคัส ซึ่งตำแหน่งมันจะอยู่ระหว่างกลุ่มดาวพิจิกกับกลุ่มดาวธนู
อ้าว แล้วทำไมถึงไม่มีราศีที่ 13 เป็นราศีคนแบกงูเข้าไปด้วยล่ะครับทำไมยังเป็น 12 ราศีอยู่
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ สันนิษฐานกันว่าอาจจะเป็นเพราะโหราจารย์ในยุคโบราณเขาต้องการความลงตัวทางคณิตศาสตร์มั้งคะ คือเลข 12 เนี่ยมันหารลงตัวกับหลาย ๆ อย่าง ทั้งจำนวนเดือนในรอบปี การแบ่งท้องฟ้าเป็น 12 ส่วน ส่วนละ 30 องศาพอดีเป๊ะ มันดูสมมาตรแล้วก็จัดการง่ายกว่าการมี 13 ราศีซึ่งอาจจะแบ่งองศาไม่ลงตัวเท่าไหร่นัก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเพื่อความสะดวกความลงตัวก็เลยคงไว้ที่ 12 เหมือนเดิม ถึงแม้ว่าจริง ๆ ดวงอาทิตย์จะเดินผ่านกลุ่มดาวที่ 13 ด้วยก็ตาม
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญเลยคือถึงแม้จะมีความคลาดเคลื่อนทางดาราศาสตร์ หรือมีกลุ่มดาวที่ 13 เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ระบบ 12 ราศีแบบ tropical ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย มันก็ยังคงฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมทั่วโลกอยู่ดี อาจจะเพราะว่ามันเชื่อมโยงกับวัฏจักรฤดูกาล การเปลี่ยนแปลงบนโลก ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์สัมผัสโดยตรงมากกว่าตำแหน่งดาวไกลๆ มันเลยกลายเป็นเหมือนเครื่องมือเชิงสัญลักษณ์ ที่คนใช้ทำความเข้าใจตัวเองทำความเข้าใจธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งเรื่องโชคชะตา ความสัมพันธ์ต่างๆ
อืม น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ ถึงแม้ว่ารากฐานทางดาราศาสตร์มันอาจจะไม่ตรงเป๊ะ ๆ แล้ว แต่ทำไมสัญลักษณ์ทั้ง 12 อย่างนี้มันยังทรงพลังยังมีอิทธิพลต่อความคิดความเชื่อของผู้คนเยอะขนาดนี้ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรายังมองขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็พยายามหาความหมายจากดาวอยู่เรื่อย ๆ นะครับ
นั่นสิคะ อาจจะเป็นธรรมชาติของมนุษย์เราเองหรือเปล่าที่พยายามจะค้นหาระเบียบ แบบแผน หรือความหมายในจักรวาลที่มันดูกว้างใหญ่ซับซ้อน หรืออาจจะเป็นความต้องการลึกๆ ที่อยากจะเชื่อมโยงเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของเรา เข้ากับเรื่องราวที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา แบบเรื่องของจักรวาล ก็ขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองคิดกันต่อเล่นๆนะคะว่าอะไรคือแก่นแท้จริง ๆ ที่ทำให้มนุษย์เรายังคงผูกพันกับดวงดาว เรื่องราวของจักรราศีแม้กระทั่งในยุคที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าไปไกลขนาดนี้แล้วก็ตามทำไมเรายังมองฟ้าหาคำตอบกันอยู่